เรื่องเล่านี้ผู้ใหญ่ดูได้ เด็กๆยิ่งดูดี มีเด็กคนหนึ่งที่กำลังเดินเล่นเพลิดเพลินกับกบเพื่อนสนิทของเขา และในขณะที่เดินเล่นกันอย่างเพลิดเพลิน ก็ได้เดินหลงเข้าป่าลึกเข้าไปเรื่อยๆจนหาทางกลับบ้านไม่เจอ และทันใดนั้น เธอดีใจมากเมื่อได้เห็นแสงไฟจากบ้านหลังหนึ่ง จึงรีบเข้าไป และได้เจอกับหญิงชราคนหนึ่ง แต่ท่าทางน่ากลัว แต่เธอไม่มีทางเลือก ทำใจดีสู้เสือพยายามพูดจาดีๆให้หญิงชราเห็นใจ และเธอก็ให้เด็กผู้หญิงคนนี้ได้พักอาศัยค้างที่บ้าน แต่หญิงชราได้มีห้ามเด็กผู้หญิงไว้ว่า อย่าไปเปิดประตูห้องอีกห้องหนึ่งเด็ดขาดเพราะอันตราย เด็กผู้หญิงก็รับปาก แต่ก็โดยความสงสัยพอตกดึกเธอจึงเดินไปแอบดูว่าในห้องนั้นมีอะไร เธอจึงตกใจเมื่อได้ยินเสียงคน จึงเปิดประตูเข้าไปเจอเด็กผู้ชายที่ถูกขังเอาไว้ และหญิงชราก็ได้มาเจอ จากผู้หญิงแก่ชรากลายเป็นแม่มดขึ้นมาทันที จึงจับเด็กทั้งสองมัดเอาไว้ และก็จะต้มเด็กกินทีละคน แต่จะกินเด็กผู้ชายก่อน เด็กผู้หญิงจึงออกอุบายพูดชมเชยว่า ท่านเป็นแม่มดที่เป็นผู้วิเศษ ทำอะไรได้หลายอย่าง หนูอยากเห็นก่อนตาย ให้ท่านช่วยแปลงกายเป็นสัตว์อะไรก็ได้ให้หนูดูด้วยเถิด แม่มดได้ยินดังนั้นจึงแปลงกายเป็นหนูและกระต่ายให้ดู หนูน้อยจึงบอกไปใหม่ว่า หนูอยากเห็นเป็นสัตว์เล็กๆบ้าง เช่นหนอน เพราะน่ารักดี แม่มดก็แปลงกายเป็นหนอนโดยทันที เมื่อเจ้ากบที่เป็นเพื่อนกับเด็กน้อยผู้นั้นเห็น จึงรีบกินหนอนโดยเร็ว ทำให้เด็กทั้งสองดีใจเป็นอย่างมาก จึงรีบวิ่งออกไปจากบ้านหลังนั้น นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า จงมีสติและใช้ปัญญาในการแก้ไขปัญหา